สวัสดีครับผมนายศิริโชค คงจ้อยรหัสนักศึกษา 644104033 หมู่เรียน 64/26 เอกระนาดทุ้มนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโครงสร้างของบันไดเสียงเมเจอร์นะครับ บันไดเสียงเมเจอร์นะครับ ประกอบด้วยตัวโน้ต 7 ตัวมีระยะห่างระหว่างตัวโน้ตนะครับ แต่ละคู่เป็นขั้นเต็มเสียงนะครับ และ ขั้นครึ่งเสียงมีดังนี้นะครับ ตัวโน้ตตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 2 นะครับ มีระยะห่างเต็มเสียงนะครับ ตัวโน้ตตัวที่ 2 ถึงตัวที่ 3 มีระยะห่างเต็มเสียงนะครับ ตัวโน้ตตัวที่ 3 ถึงตัวที่ 4 มีระยะห่างครึ่งเสียงนะครับ ตัวโน้ตตัวที่ 5 ถึงตัวที่ 4 ถึงตัวที่ 5 มีระยะห่างเต็มเสียงนะครับ ตัวโน้ตขั้นที่ 5 ถึงขั้นที่ 6 มีระยะห่างเต็มเสียงนะครับ ตัวโน้ตตัวที่ 6 ถึงตัวที่ 7 มีระยะห่างเต็มเสียงนะครับ และตัวโน้ตตัวที่ 7 ถึงตัวที่ 8 มีระยะห่างครึ่งเสียงนะครับ ต่อไปเป็นบันไดเสียงไมเนอร์นะครับ บันไดเสียงไมเนอร์มีความคล้ายกันกับบันไดเสียงเมเจอร์นะครับ เพียงแต่บันไดเสียงไมเนอร์จะให้ความรู้สึกเศร้ากว่าบันไดเสียงเมเจอร์นะครับ แน่นอนครับ โครงสร้างของบันไดเสียงไมเนอร์ ก็ต่างจากบันไดเสียงเมเจอร์ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากบันไดเสียงไมเนอร์ยังแบ่งออกเป็น3ประเภท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้แต่งที่จะเลือกใช้ ซึ่งได้แก่บันไดเสียงไมเนอร์แบบ Natural บันไดเสียงไมเนอร์แบบ Harmonic บันไดเสียงไมเนอร์แบบ Melodic นะครับ ทั้ง 3 บันไดเสียงนี้อาจจะทำให้สับสนในบทเรียนทฤษฎีนะครับ ต่อไปนะครับบันไดเสียงชาร์ปนะครับ ชาร์ปทั้งหมด เริ่มจากบันไดเสียงเมเจอร์นะครับที่มี1ชาร์ปจนถึงบันไดเสียงที่มี7ชาร์ปนะครับ เริ่มที่บันไดเสียงเมเจอร์ทางแฟลตก่อนนะครับ สามารถใช้วิธีการย้าย เททราคอร์ดใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ ตรงกันข้ามนะครับคือ บันไดเสียงเมเจอร์7แฟลตนะครับ และลดไปจนถึงบันไดเสียงเมเจอร์1แฟลตนะครับ โดยเริ่มจากการใช้บันไดเสียง B major ซึ่งมี5 ชาร์ปนะครับเป็นหลัก แต่จะต้องคิดให้โน้ตทุกตัวนะครับ ในบันไดเสียงเป็น B major เป็นโน้ต N harmonic นะครับ เช่น ภาพนะครับ บันไดเสียง B major นะครับ จะมีตัวโน้ตก็คือ มี B นะครับ C sharp D sharp แล้วก็ E แล้วก็ F sharp G sharp A sharp แล้วก็ B นะครับ คิดเป็นโน้ต N harmonic ก็คือ ได้เป็น C flat D flat E flat F flat G flat A flat B flat และ C flat นะครับ เมื่อได้โน้ตดังนี้นะครับ เริ่มสร้างบันไดเสียงก็คือ C flat major นะครับ เป็นหลักในการคิดหาบันไดเสียง major ทางแฟลตนะครับ ทั้ง7แฟลตโดยการใช้วิธีย้ายเททราคอร์ดบน มาเป็นเททราคอร์ดล่างนะครับ เช่นเดียวกับบันไดเสียงเมเจอร์ทางชาร์ปนะครับ บันไดเสียงทางแฟลตนะครับ บันไดเสียงทางแฟลต ด้วยวิธีการย้ายเทตราคอร์ดบันไดเสียงจาก C flat นะครับ Major มาเป็นเทตราคอร์ดล่างนะครับ บันไดเสียงของ G flat นะครับ Major ต่อจากนั้นให้เติมโน้ตให้ครบ 8 ตัวนะครับ จากนั้นตรวจสอบระยะของขั้นคู่ เติมเสียงและขั้นคู่เสียงคือเทตราคอร์ดล่างต้องมีระยะเต็มเสียงนะครับ ครึ่งเสียง ถ้าให้ทราบว่าเทตราคอร์ดนะครับล่าง ถูกตามโครงสร้าง บันไดเสียงนะครับสำหรับจุดเชื่อมโน้ตนั้น ขึ้น ขั้นที่ 4 ถึงขั้นที่ 5 ต้องเป็นขั้นคู่เต็มเสียงนะครับ โน้ตขั้นที่ 5 จึงต้องเป็น D flat นะครับ ระหว่างโน้ตขั้นที่ 5 ถึงขั้นที่ 6 ต้องเป็นขั้นคู่เต็มเสียงนะครับ เหมือนกันโน้ตตัวที่ 6 จึงเป็น E flat นะครับ ระหว่างโน้ตขั้นที่ 6 ถึง 7 ต้องเป็นขั้นคู่เต็มเสียง โน้ตขั้นที่ 7 จึงจะเป็น F นะครับ ซึ่งหาโน้ต ขั้นที่ 7 ถึงขั้นที่ 8 ห่างกันครึ่งเสียง พอดีตามโครงสร้างบันไดเสียงเมเจอร์นะครับ เครื่องหมายประจำกุญแจเสียงนะครับ เครื่องหมายประจำกุญแจเสียงนะครับ หรือเครื่องหมายกำหนดบันไดเสียง หรือเครื่องหมาย ตั้งบันไดเสียงนะครับ หรือ คือชุดของเครื่องหมายชาร์ปหรือแฟลต ที่ได้ถูกบันทึกไว้ตอนต้นนะครับ ของเพลงต่อจากกุญแจที่อยู่ก่อน ตัวเลขกำกับจังหวะ หรือเครื่องหมายประจำจังหวะ หรือเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าโน้ตเพลงที่บันทึกไว้นั้นอยู่ในกลุ่มกุญแจเสียงหรือคีย์ใดนะครับ ตัวอย่างนะครับ เริ่มจากที่ทางซ้ายก่อนครับ เครื่องหมายประจำกุญแจเสียง A major นะครับ มีเครื่องหมายแปลงเสียง 3 ตัวคือ F sharp C sharp G sharp ดังนั้น โน้ต F C G ที่บันทึกอยู่ในบทเพลงนี้ ทุกตำแหน่งจะต้องแปลงให้เป็น F sharp C sharp G sharp โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อด้วยทางขวาเครื่องหมายประจำกุญแจเสียงนะครับ ก็คือ A flat major มีเครื่องหมายแปลงเสียง 4 ตัวคือ B flat E flat A flat และ D flat นะครับ ดังนั้นโน้ต B E A D นะครับ ที่บันทึกอยู่ในบทเพลงนี้ ทุกตำแหน่งเลยนะครับ จะต้องถูกแปลงให้เป็น B flat และที่ผมอธิบายมาวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความรู้เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ